ซีดีธรรมบรรยายชุด เล่าเรื่องให้โยมฟัง ชุดที่หนึ่ง โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ปยุตฺโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่ 21 ขยายความเรื่องศรัทธา บรรยายเมื่อช่วงวันที่ 13 ถึง 19 กันยายน พุทธศักราช 2528
เจริญพรวันนี้อาตมาภาพก็คิดว่าจะกล่าวธรรมกถาเพียงสั้นๆก็ปรารภ เรื่องศรัทธา ที่จะพูดเรื่องศรัทธาในวันนี้ก็ โดยที่ว่าได้พูดเรื่องวุฒิ หรือความเจริญของอริยสาวกไว้5อย่างมีศรัทธาศีล จิตตจาคะปัญญาศรัทธาก็เป็นข้อแรก เมื่อพูดไว้แล้วก็นำมาขยายความเป็นข้อๆไป และอีกอย่างหนึ่งก็ปรารภถึงการที่ คุณโยมก็เป็นผู้มีศรัทธาในพระศาสนา บำรุงพระสงฆ์ ให้ทานรักษาศีลฟังธรรมอยู่เป็นประจำ ก็นึกถึงว่าการที่โยม ได้มีศรัทธาปฏิบัติในทางพระศาสนาอยู่สม่ำเสมอเช่นนี้ ก็นับว่าเป็นที่น่าอนุโมทนาก็ควรจะนำคำว่าศรัทธานั้น มากล่าวมาชี้แจงอธิบายหรือ กล่าวถึงคุณประโยชน์ ศรัทธานี้เป็นองค์ธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้บ่อยๆโดยมากตรัสไว้เป็นข้อแรก แล้วข้อสุดท้ายก็มักจะตรัสปัญญากำกับไว้ ก็หมายความว่าที่ท่านสอนให้มีศรัทธานั้นน่ะ ท่านจะสอนให้ใช้ปัญญาพิจารณาควบคุมไว้ด้วยเสมอ เพื่อให้ศรัทธาเป็นความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผล ถ้าว่าศรัทธาเนี่ย เป็นความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลแล้วก็จะได้ผลได้อานิสงส์เจริญก้าวหน้าในคำสอนของพระพุทธเจ้า ทีนี้ลักษณะของศรัทธา ท่านกล่าวไว้ว่าศรัทธานั้นมีลักษณะผ่องใส คือทำจิตให้ผ่องใส ท่านเปรียบในสมัยโบราณนี้มี วัตถุหรือสารชนิดหนึ่งที่ช่วยให้น้ำใส น้ำที่ขุ่นมัวมาเนี่ย เราตักเอามาใหม่ๆ ก็ข้นขุ่น แล้วเอาวัตถุชนิดนี้ก็คือสารส้มเอาไปแกว่งสักพักหนึ่งก็จะนอนก้นหมด สิ่งที่ทำให้ขุ่นมัวก็ ลงไปนอนข้างล่างน้ำก็จะใสทั้งตุ่มทั้งตุ่มน้ำทั้งภาชนะนั้น สารส้มนี้เป็นเครื่องทำให้น้ำใสฉันใด ศรัทธาก็ทำให้จิตใจผ่องใสฉันนั้น ผู้ใดมีศรัทธาและจิตใจจะผ่องใส และอย่างหนึ่งท่านบอกว่านอกจากผ่องใสแช่มชื่นเบิกบานแล้ว ก็ พุ่งแล่นไปทำให้จิตนี้พุ่งแล่นไป คือพุ่งแล่นไปหาสิ่งที่ดีงามที่เราเชื่อเราเลื่อมใสนั้น เช่นว่า มีความ เชื่อในพระรัตนตรัยจิตก็จะพุ่งแล่นไปหาพระรัตนตรัยเมื่อจิตไปอยู่กับสิ่งที่ดีงามแล้ว ก็นำไปในสิ่งที่ดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไปเช่นว่า พระพุทธเจ้า สอนให้เรา ละเว้นความชั่วทำสิ่งที่ดีงาม เราก็ปฏิบัติตามนั้น ก็เลยได้ทำสิ่งที่ดีงามเป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็เกิดความเบิกบานผ่องใสยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น ศรัทธาเนี่ยจึงเป็น องค์ธรรมที่สำคัญมาก ที่จะช่วยให้เราก้าวหน้าไปในพระธรรมหรือว่าแม้แต่ในการดำเนินชีวิต เมื่อศรัทธามีลักษณะผ่องใส แล้วก็พุ่งแล่นไปเนี่ยจึงมีคุณประโยชน์หลายอย่าง อย่างแรกก็คือทำให้มีกำลัง คนที่มีศรัทธานั้นจะมีกำลัง ท่านเปรียบ มีพุทธภาษิตบอกว่าศรัทธายะตรติโอคัง แล้วคนย่อมข้ามห้วงน้ำได้ด้วยศรัทธา คำว่าห้วงน้ำนี้ก็มีทั้งห้วงน้ำสามัญแล้วก็ห้วงน้ำในทางธรรมะ ห้วงน้ำสามัญก็คือว่าทะเลใหญ่มหาสมุทร อันนี้ก็เป็นห้วงน้ำสามัญ ยิ่งในสมัยโบราณแล้ว คนที่เดินทะเล วิ่งเรือไปในมหาสมุทรนั้นน่ะจะรู้สึกอ้างว้างมาก เป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างยิ่งทีเดียว แม้สมัยปัจจุบันนี้ก็ยังมีความน่ากลัวอยู่เพราะมองไม่เห็นขอบฟ้ามองไม่เห็นฝั่ง เห็นแต่ขอบฟ้าไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายนั้น แม้เราจะรู้แต่เราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นอย่างไรเราจะไปถึงหรือไม่จะประสบอะไรต่อไป แต่ถ้ามีความเชื่อมั่น มีศรัทธาในที่นี้หมายถึงความเชื่ออย่างธรรมดาเชื่อว่าทางที่เราไปเนี่ยถูกต้องแล้วจะไปถึงจุดหมายแน่นอน แล้วเราได้จัดเตรียมการพอเรามีกำลังเรามีความสามารถเรือของเราใหญ่พอแน่นหนาแข็งแรง มีกัปตันที่สามารถเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความเชื่อ ถ้าได้คำนึงนึกถึงสิ่งเหล่านี้แล้วมีความเชื่อมีศรัทธาเกิดขึ้นแล้วก็มีกำลังที่จะ เดินไปในทะเลแล้วก็ข้ามไปจนสำเร็จ นี่ถ้าหากว่าไม่มีศรัทธาไม่มีความเชื่อนี้คนจะท้อถอยท้อแท้หมดกำลัง อาจจะถึงกับไม่กล้าลงเรือไม่กล้าที่จะวิ่งเรือออกไปทีเดียว เพราะฉะนั้นศรัทธานี่เป็นพลังสำคัญที่จะทำให้ เรา ไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ว่าข้ามโอคะข้ามห้องน้ำใหญ่ก็ข้าม ได้ด้วยศรัทธา ในทางธรรมะที่เป็นนามธรรมก็เหมือนกัน ห้องน้ำใหญ่ก็คือวัฏสงสาร หรือความเป็นไปในชีวิตของเรานี้ ซึ่งเรามองไม่เห็นจุดหมายข้างหน้าที่ไปข้างหน้าไม่มีความแน่นอน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพบอุปสรรคอะไร แต่ถ้าหากว่าเรามีศรัทธา เราก็มีความเชื่อต่อพระรัตนตรัยเชื่อต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเชื่อแล้วเราก็มองเห็นจุดหมาย เชื่อในคำสอนของพระองค์ว่าสอนถูกต้องเราจะดำเนินตามนี้แหละอย่างมั่นใจ แล้วก็เชื่อในตัวเราที่บำเพ็ญตามคำสอนของพระองค์ว่าเมื่อปฏิบัติอย่างนี้แล้ว เราเรียกว่ามีทุนมีรอนพอ เราก็เหมือนกับว่า คนเดินทางที่เตรียมเสบียงไว้พรั่งพร้อมแล้ว แล้วก็เราเองก็เป็นคนที่ มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมเหมือนกับมีกับเป็นกัปตันที่มีความสามารถมีความชำนาญ ก็มันมีความมั่นใจตนเองว่าจะสามารถ ก้าวหน้าไปได้ดีเดินทางไปสู่ความสุขความเจริญในระหว่างที่อยู่สังสารวัฏนี้ ถ้ามีศรัทธาอย่างนี้แล้วก็สามารถ ข้ามโอคะสงสารข้ามห้วงแห่งความทุกข์ ข้ามทะเลแห่งชีวิตนี้ไปสู่ความสุข ไปสู่จุดหมายของพระพุทธศาสนาได้ แม้แต่ระหว่างเดินทางนี้เราก็มีความสุขอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นศรัทธาได้เป็นกำลัง การที่เราจะทำอะไรต่างๆทำความดีงามทำบุญทำกุศล ก็ด้วยมีอาศัยศรัทธาเนี่ยเป็นกำลังผลักดันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นศรัทธาเนี่ย จึงเป็นสิ่งสำคัญเป็นกำลังให้เราได้ทำอะไรต่ออะไรได้ไปสู่ความสำเร็จ อันนี้เป็นด้านที่หนึ่ง ในเมื่อเรามีศรัทธาแล้ว ก็มีกำลังทีนี้นอกจากมีกำลังและประการที่สองก็คือ ลักษณะของศรัทธาอย่างที่กล่าวเมื่อกี้ที่ตลอดเวลาที่เรามีศรัทธานั้นและกำลังเดินทางอยู่นั้น จิตใจก็ผ่องใสเบิกบานมีความสุขไปด้วย ถ้าเรียกศรัทธานี้ว่าเป็นเพื่อนใจของคน คนที่มีศรัทธานั้นเหมือนมีเพื่อนใจมีเพื่อนอยู่ข้างใน ไม่ว้าเหวไม่อ้างว้าง คนทั่วไปนั้นถ้าอยู่คนเดียวแล้วมีทางที่จะว้าเหวได้มาก หรือแม้แต่ไปอยู่ท่ามกลางคนอื่นแล้วถ้าเขาไม่เอาใจใส่เราเราก็ว้าเหวเหมือนกันเหมือนจะไม่มีเพื่อน แต่ถ้าเป็นคนที่มีศรัทธาจิตใจประกอบด้วยศรัทธา มั่นใจในคุณธรรมความดีมั่นใจเชื่อในพระรัตนตรัยจิตใจก็ผ่องใสเบิกบานได้ เหมือนจะมีเพื่อนอยู่ในตัวเอง แล้วก็ทำให้ไม่อ้างว้างไม่ว้าเหวมีความอบอุ่นใจอยู่ได้เสมอ เพราะฉะนั้น ศรัทธาเนี่ยจะเป็นเพื่อนใจที่อยู่ภายในตัวอยู่ได้ตลอดเวลา เป็นเพื่อนที่แน่นอนยิ่งกว่าเพื่อนภายนอก เพราะเพื่อนภายนอกนั้นจะอยู่กับเราไม่ได้ตลอดทุกเวลา แล้วบางเวลาเพื่อนก็ช่วยได้บ้างช่วยไม่ได้บ้างโดยเฉพาะข้างในจิตใจนั้นไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยถึงได้ทุกกาลทุกเวลา แต่ถ้ามีศรัทธาแล้วศรัทธานี่แหละ จะเป็นเครื่องปลอบประโลมใจทำให้เกิดความแช่มชื่นผ่องใสได้ตลอดทุกเวลา อันนี้ก็เป็นคุณานิสงส์อีกประการหนึ่งของความมีศรัทธา นี่เป็นประการที่สองทีนี้ต่อไปประการที่สาม ก็คือศรัทธานั้นย่อมนำไปสู่ปัญญาเพราะเมื่อมีความเชื่อ เป็นเชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ทำให้มาฟังคำสอนของพระองค์ เมื่อฟังคำสอนของพระองค์แล้ว ก็ได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นมีปัญญามากขึ้น ยิ่งเมื่อได้ปฏิบัติตามก็ได้ประจักษ์ได้รับความรู้ ผลจากการปฏิบัตินั้นแจ้งกับตนเองก็ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ที่มีศรัทธาเมื่อปฏิบัติถูกต้องก็เจริญด้วยปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งในที่สุดก็บรรลุจุดหมายแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้า และศรัทธานี้จากศรัทธาที่เบื้องต้นเป็นโลกิยะ ก็จะกลายเป็นศรัทธาที่เป็นโลกุตระ กล่าวคือศรัทธานั้นท่านแบ่งเป็นสองอย่าง อย่างแรกเป็นขั้นโลกิยะ ศรัทธาที่เป็นโลกิยะก็คือศรัทธาของคนทั่วๆไป เช่นว่าเมื่อเรามีความเชื่อในพระรัตนตรัย ความเชื่อของเรานี้ เกิดจากการที่ได้ถ่ายทอดกันมาบ้างเกิดจากการสดับรับฟังบ้าง และเกิดจากการมองเห็นด้วยเหตุผลด้วยปัญญาเบื้องต้นบ้างแต่เรายังไม่ได้ประจักษ์ ผลและยังไม่ได้บรรลุมรรคผลด้วยตนเองเราก็มีความเชื่อที่เป็นศรัทธาฝากไว้กับท่านผู้อื่น ฝากไว้กับพระรัตนตรัย ฝากไว้กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ครั้นเราเจริญก้าวหน้าไปในธรรมะ ก็ด้วยอาศัยศรัทธานั่นแหละ ได้บรรลุคุณธรรมไปจนกระทั่งบรรลุมรรคผลก็ได้ประสบผลประจักษ์ในการปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง เมื่อนั้นความเชื่อความเลื่อมใสหรือศรัทธานี้ก็จะมั่นคงหนักแน่นไม่คลอนแคลนไม่หวั่นไหว และเรียกว่าเป็นโลกุตตรศรัทธาเพราะประจักษ์เห็นผลกับตนเอง ศรัทธาที่ นำไปถึงขั้นโลกุตระแล้วก็ให้บรรลุจุดหมายของพระพุทธศาสนาบรรลุวิมุตติความหลุดพ้นบรรลุนิพพานต่อไป อันนี้ก็ เป็นคุณ อานิสงส์ต่างๆซึ่งสามารถจะเกิดได้จากศรัทธา อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาโยมที่ มีศรัทธาในพระศาสนามีความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย จึงทำให้ สามารถบำเพ็ญบุญกุศลต่างๆเป็นอันมากทั้งในส่วนทานส่วนศีล และส่วนภาวนาเช่นการฟังธรรมเป็นต้นอย่างที่อาตมาภาพได้กล่าวมาแล้ว ก็ขอให้โยมได้รับอานิสงส์แห่งศรัทธานั้น ทั้งในด้านที่เป็นกำลังที่จะทำให้ทำความดียิ่งขึ้นไป ทั้งในด้านที่เป็นความแช่มชื่นเบิกบานผ่องใสของจิตใจ อย่างที่กล่าวว่ามีเพื่อนในใจนั้น แล้วก็ทางในด้านที่จะเจริญด้วยปัญญาให้เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าจนถึงที่สุด บรรลุจุดหมายของพระศาสนาดังกล่าวมานั้น อาตมาภาพก็ขอกล่าวธรรมกถาในวันนี้ด้วยเรื่องศรัทธาเพียงเท่านี้โดยสมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนาโยม